กระบะ ต้องบอกเลยว่ากระบะนี่มาแรงครับให้ความสนใจในการแข่งขันกันมากครับ ว่าปีนี้นี่ รุ่นไหนที่เป็นกระบะนี่ สตาร์ทที่แน่นครับ เราเปิดเราเปิดรุ่นให้สำหรับมือใหม่อะไรต่างๆนะครับ
มันเป็นอย่างนี้ลองเช็คดู
ยัสมินมานี่ อันดับที่สองที่ไหนครับหมายเลขสามหนึ่ง
ช่วยเช็ครูปดูกันนะค่ะ
ปากทางที่ปิดเวลานี้
ไม่เป็นไรมาเร็วๆ เนี่ยอุตส่าห์มาดูนี่ในวันนี้
ออกสตาร์ทอันดับที่หนึ่งครับ หนึ่งห้าเจ็ดครับ อุดมศักดิ์ครับ
นะคะ
แล้วก็อันดับที่สองครับหมายเลขสามหนึ่งครับเฉลิมพลครับ แล้วก็หมายเลขอันดับที่สามนี่หมายเลขสองสองสี่ สัมพัฒน์ครับ แล้วก็สองสองหนึ่ง เอกลักษณ์ แล้วก็สองศูนย์ศูนย์ครับ
ยินดีครับได้เลย
ที่โอ้มาที่เดียวกันครับเอกลักษณ์ครับแต่คนละสมาคมกันครับ